จากความเดิมเมื่อตอนที่แล้ว ป๊อกได้รู้เรื่องทุกอย่าง ว่าทั้งลุงถมและกุยได้ตายไปแล้วทั้งคู่ เรามาติดตามบทสรุปว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทั้งคู่ฆ่ากันเอง หรือมีใครทำให้ตายกันแน่ มาติดตามต่อกันได้เลยครับ ชาวบ้านพากันพูดปากต่อปากว่า กุยฆ่าลุงถม แล้วพอมีคนเห็นศพของลุงถมแล้ว กุยก็กลัวความผิด ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เลยตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองเสีย ตอนนี้เรื่องราวที่ป๊อกเจอมานั้น ดังกระฉ่อนไปทั่วทั้งหมู่บ้าน มีคนเข้ามาถามไถ่ป๊อกเยอะมาก จนเวลาล่วงเลยมาคล้อยบ่าย ป๊อกเองก็แทบที่จะไม่มีแรงจากพิษไข้ ที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แต่ก็ต้องพยุงตัวเองขึ้น เพราะในใจถึงจะกลัวและตกใจมาก แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเพื่อน ป๊อกต้องไปส่งเพื่อนให้ได้ ป๊อกได้นั่งหลังรถกระบะเพื่อนบ้านเพื่อที่จะไปที่วัด ระหว่างทางนั้นจะต้องผ่านโรงเรียนจุดที่ชาวบ้านบอกว่ากุยนั้นได้ผูกคอตาย ป๊อกได้มองแบบผ่านๆแทนที่จะเป็นความรู้สึกกลัว แต่กลับเป็นความรู้สึกสงสารและคิดถึงเพื่อนมากกว่า แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือทำไมวันนี้ไม่เห็นต้นตาลสองต้นคู่ที่อยู่ข้างๆแท้งน้ำนั่นเลย ทั้งๆที่วันที่ป๊อกเดินผ่านกลับบ้านในวันนั้น ก็ยังเห็นอยู่ พ่อก็เลยเล่าให้บอกว่า ต้นตาลสองต้นนั้นมันได้ตายไปนานแล้วนะป๊อก ชาวบ้านก็โค่นไปหลายปีแล้ว และวันนั้นป๊อกเห็นอะไร แต่ป๊อกก็ไม่ได้คิดอะไร นั่งรถมาเรื่อยๆจนมาถึงวัด แล้วก็เห็นโลงศพที่ตั้งอยู่ในศาลานั้น และแน่นอน มันก็คือศพของกุยกับลุงถมสองพ่อลูกนั่นเอง และมันก็เป็นโลงศพที่ป๊อกเห็นในคืนบนนั้นที่ป๊อกเดินกลับบ้านนั่นแหละ ชาวบ้านกำลังจัดแจงที่จะย้ายโลงศพของสองพ่อลูกนั้นไปไว้ที่ป่าช้า ตามความเชื่อของคนในภาคอีสานนั้น ถ้าเป็นการตายโหง จะไม่มีการเผา จะต้องฝังอย่างเดียวเท่านั้น จะฝังไว้ห้าปีหรือสิบปี แล้วค่อยขุดขึ้นมาเผาก็แล้วแต่ครอบครัวไหนจะสะดวกแบบไหน แต่จะไม่มีวันฝังลืม เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสาม ศพก็ได้เดินทางมาถึงป่าช้า ชาวบ้านกำลังจัดแจงพิธีเพื่อที่จะฝังศพของสองพ่อลูก ป๊อกรู้สึกสงสารลุงถม ที่ต้องมาตายเพราะน้ำมือของลูกชายของแกเอง ทั้งๆที่ป๊อกนั้นก็ยังกลัวมาก และภาพที่แกมาหลอกมาหลอนนั้นก็ยังติดตาอยู่ไม่หาย และทันใดนั้น ก็มีลมพัดแรงมาก พัดต้นไม้น้อยใหญ่ ใบไม้กิ่งไม้ปลิวว่อนกันให้ทั่ว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ไม่ได้มีเคล้าลางของฝนฟ้าแต่อย่างใด ทุกคนก็พากันคุยกันอื้ออึง บางคนก็ตกใจกลัว ว่ามันต้องมีอะไรแน่นอน ในกลุ่มของชาวบ้านที่กำลังแตกตื่นกันอยู่นั้น มีหลวงพ่อรูปหนึ่ง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ที่ต้องออกมาสวดบังสกุลให้นั้น ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วท่าน ก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับพูดว่า วันนี้หลวงพ่อมาฝากโยมทั้งสองไว้ที่บ้านใหม่แห่งนี้ ให้พระแม่ธรณีเป็นที่รักษา ลูกๆหลานๆจะทำบุญไปให้ ให้โยมทั้งสองสงบจิตสงบใจด้วยเถิด แต่ลมนั้น ก็ยิ่งพัดแรงขึ้นอีก เครื่องมือ อุปกรณ์ในการทำพิธีฝังศพ ปลิวว่อนกันไปหมด แต่ท่ามกลางเสียงของลมพัดอย่างบ้าคลั่งอยู่นั้น ได้มีเสียงหนึ่งสอดแทรกเข้ามา มันดังแหลมๆวีดวีด เบาๆ เป็นเสียงจางๆ ที่ปนมากับเสียงลม จนคุณปู่คนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่แห่งนั้น ก็ได้อุทานขึ้นมาว่า นี่มันคือเสียงเปรต ท่ามกลางความโกลาหลของชาวบ้าน หลวงพ่อได้เห็นแบบนั้น ก็เลยได้ไปหยิบน้ำมาหนึ่งขวดแล้วค่อยๆเทน้ำลงบนพื้นดินตรงบริเวณใกล้ๆหลุมที่จะฝังศพทั้งสองพ่อลูกนั้น แล้วปากก็พึมพำคาถาอะไรสักอย่าง ไม่นานนัก ลมที่พัดอย่างบ้าคลั่งนั้นก็ค่อยๆเบาลง เบาลง จนในที่สุดก็กลับมาสู่เหตุการณ์ปกติ หลวงพ่อได้พูดกับชาวบ้านว่าเมื่อกี้ ได้ทำการกรวดน้ำไปให้ ลุงถมได้รับรู้ และตอนนี้ก็เย็นลงแล้ว แต่อีกหนึ่งดวงวิญญาณนั้นก็รับรู้เหมือนกัน แต่ไม่สามารถที่จะรับบุญ ที่หลวงพ่ออุทิศให้ไปได้ เพราะตอนนี้ไอ้กุย ด้วยกรรมที่มันทำไว้หนักหนาซะเหลือเกิน มันก็ได้ตาย และไปเกิดเป็นเปรตเสียแล้ว ชาวบ้านทุกคนที่ได้ยินอย่างนั้น ก็ต่างพากันจับกลุ่มคุยกันอื้ออึงไปหมด จากนั้นหลวงพ่อก็ทำพิธีฝังศพของกุ่ยและลุงถมไปจนเสร็จสิ้น เพราะเวลามันงวดเข้าไปทุกที กลัวจะมืดค่ำไปเสียก่อน พอเสร็จพิธีแล้ว เวลาก็ปาเข้าไปเกือบหกโมงเย็น ทุกคนก็กำลังจะแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน แต่หลวงพ่อได้เรียกญาติโยมของกุ่ยทั้งหมดมาบอกอะไรสักอย่าง รวมถึงเรียกป๊อกเข้ามาฟังด้วย หลวงพ่อได้บอกว่าให้ญาติพี่น้องเอาขันข้าว ที่เอาไว้เตรียมไว้เลี้ยงผี เอาไปวางไว้ที่โรงเรียนร้าง ตอนหกโมงเย็นวันโกนที่กำลังจะถึงนี้ พร้อมกับธูปหนึ่งดอก แล้วก็ให้บอกกับไอ้กุยว่าให้มากิน และขออโหสิกรรมให้กันทุกอย่าง ส่วนจะเอาขันข้าวไปวางไว้ที่ตรงไหนของโรงเรียนนั้น ก็ให้ถามป๊อกเอา เพราะป๊อกรู้ว่าจะต้องวางไว้ตรงไหน ป๊อกที่อยู่ในกลุ่มนั้นก็งง ว่าผมจะรู้ได้ยังไง หลวงพ่อก็บอกว่า ให้เอาไปวางไว้ตรงที่ป๊อกเจอกับกุยในวันนั้นไง ที่เห็นเป็นต้นตาลสองต้นคู่นั่นน่ะ ความจริงมันไม่ใช่ต้นตาล แต่มันเป็นขาของไอ้กุยต่างหาก เพราะตอนนั้นกุยได้เกิดใหม่เป็นเปรตไปแล้ว หลังจากวันนั้นผ่านมาหลายวัน ญาติของกุยและป๊อกก็ไปทำพิธีตามที่หลวงพ่อแนะนำ และหลังจากวันนั้น ก็ไม่มีใครได้เห็นลุงถมอีกเลย แต่สำหรับกุย ในทุกๆวันโกน หรือวันพระ จะมีคนได้ยินเสียงหวีดหวีดยาวๆอยู่บ้าง จนปัจจุบันนี้ ก็ยังมีคนได้ยินอยู่ เราใช้เวลาพักใหญ่ในการพูดคุยกับป๊อก จนถึงปัจจุบันนี้ทางญาติพี่น้องของลุงถม ได้มีการขุดศพของทั้งลุงถมและตัวกุยขึ้นมาเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ป๊อกได้เล่าให้ฟังอีกว่า ทุกวันนี้ก็ยังมีคนได้ยินเสียงวีดวีดยาวๆแบบนั้นอยู่ ถนนเส้นนั้นที่ป๊อกเคยใช้เดินทางทุกวัน ในวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีความเจริญเข้ามา จากทางเกวียนกลายเป็นทางคอนกรีต แต่ภาพเก่าๆบรรยากาศเดิมๆก็ยังคงหลงเหลืออยู่ บอกบอกว่าถ้าอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดของข่าวนี้ ก็น่าจะยังพอมีหลงเหลืออยู่บ้าง ถ้าตามหน้าหนังสือพิมพ์เก่าๆก็คงยาก แต่ไม่รู้ว่าถ้าตามหน้าอินเทอร์เน็ตจะยังเจออยู่ไหม ถ้าอยากรู้ ก็ลองไปเสิร์ชหาคำว่า พ่อฆ่าลูกตาย อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ข่าวนี้ ก็น่าจะประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงต้นปี ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็น่าจะเจอ